เอาเออ เอาเอาเอาวางเลยอ่ะ นัด
อย่า
โอ้
เร็ว
ยเยี่ยว
เฮ้ยเขาฮัด
ได้ยินบ่
ติดจานวะ
เฮ้ยเขาฮัดอย่าอย่าบอกว่าอย่าอย่าไม่มีตัวเต้น
หือ
บอกเลยอย่านะ
หมากเหล้าใส่ไว้เด้อ
นี่ออกแล้วหมากนี่มันมีนี่มานี่
แม่นบ่บ่ใช่บ่แม่นแม่นหมากฮอดเจ้าบ่
ฮะ
บ่แม่นหมากฮอดเจ้าบ่
บ่คอยสิกินเพีย
อื
เฮ้ย
มเอ้า
ไปไปไปเขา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 เอ้ย
ออกอีกแล้ว จมไก่ออกโอ้ยเปลี่ยนกันเขาขนาด
เออเปลี่ยนของเขา
โอ้อ่อนข้างเนาะ
อ่อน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 
ตัวนี้อ่อนเนาะบ่ใช่
มาฝึกให้เขาซื้อฝึกให้เขาซื้อหรอก
มาฝึกให้มาแล้วเว้ยเหลียใจเด้เนาะ
ฝึกให้เรา มาฝึกให้
ไก่อ่อนเอ้ย
กิน
อย่าคู่เขาหลายเขาก็ย่านแล้วเนาะ
เสียงดังโพดเว้ย
อืม เอาแม่บ่ได้เกิดอีกหัวจมอีกแล้วเนี่ย
ไม่เกิดเลย
จบไปออกซะบ่
เขาไปกิน
ไม่มีตัวอย่างเด้อ
อย่ากินกินไม่เจออย่างนั้นเอาไปกินเอาไปกินสองวะ
เอาไหม
เอาแม่ เอาแม่
นี่เอาไว้ต้องกินเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
ลบตัว
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
มีไม่มีตัวอย่าง
มีตัวนะ
ไม่มีตัวอย่าง
ฮะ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 กินไม่เก่ง
กินตัวไปไง
กิน
ไปหักขาดิ
เขาปะเขากินไม่เก่งเขานี่ปะนี่ปะ
เออ
เขานี่
เอา
หมากแดงหมากเขาเด้น่ะ
เอา
ที่มาเขาอ่ะ
เอ้าเขากินไหมทุกตัววะคนละตัวไปเลย
เขากินก็กินคนละตัวที่ล่ะ
เดี๋ยววิเคราะห์ได้ไหม
เออวิเคราะห์วิเคราะห์ที่ล่ะเขากินอ่ะ
โอ้ยอย่าซาเลยนะวิกงวิเคราะห์ยังเสร็จ
เสร็จ
เอาเร็วๆเอาเดือนแล้วกินเราน่ะ
เร็ว
นี่
อ้าวก็ดีพี่
ไม่มีปัญหาจะเรียกกินเอา
กินเอาไปเลย
จะเรียกกินเอานั่นยังได้เขาฮัดอยู่นี่มา
กินฮอต
เออไม่งั้นเสมอเสมอ
เฮ้ยว่าเหมือนได้เก่ง
แม่นบอกเป็นไง
เฮ้ยถ้าว่าสิเหมือนเก่ง
ตรงนี้
เฮ้ย
ตัดสอง
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินเลยกินเลย
ย
ลบชิบลบชิบลบชิบ
โอ้ยว่าข้างนอกตัวนี้แม่นะ
เฮ้ย.